แกงเลกิโลเนี่ย
นี่พอจะแกงเลยล่ะ
ฮะ
แกงอ้อมแล้วเนี่ยแกงอ้อมที่แกงเลยอ่ะ
แกงเลกับแกงอ่อมเนี่ย
แกงอ้อมแล้วมาจิ้มเลยยังแกงเลยอ่ะ
อ๋อมันตินน้อย
แกงลงมาอ่ะ
สายไม่งามเนาะ
โอ้
<coughs> ตำพริกนี่อย่างเจ้าเนี่ย
นี่ตำน้ำพริกป่าเจ้า
นายเงยหน้าน่ะเหรอ วิดีโอด้วย
ถ่ายคนงานจ้ะ
เฮ้ย
นึกว่านะ
แค่นี้มาเป็นวิดีโอเหรอ
เจ้า
ซาผักนี่อย่างเดียวนั่นแหละ การตอนไซผักเนี่ย
น่าว่านะเดี๋ยวอันบดีกว่าอันนี้น้องไปว่าเขาเนาะใช่กัน มันจะมาสวยแต่เรียงอีนะ มีเดียวพัก
ซาผักแล้วอย่างไรมันเนี่ย
น้ำพริกป่า แกงอ่อมหมู
เอาน้ำพริกป่าก็ซาผักนั่นหมดแยกอย่างเดียวกันเหรอ
เอาตัวปีเดียวกันนะจ๊ะ
ความจริงมันก็เอาไปสูนกันห้ากา
ปีเดียวกันนะจ๊ะมันเลยมีอย่างนี้ค่ะ
น้ำพริกป่าซาผักแล้วอย่าง
แกงอ่อมหมู
อ๋ออันนี้แกงอ่อม
แกงฮังเล
เจ้า คุณนายจะดี งามเนาะ <coughs> นี่ทำอะไรเนี่ย
น้ำกะทิอันเราจ่อง
อ๋อมาเจ้าเนี่ยเหรอ
ไม่ตอนกับ
ไม่แกงอ่อมรุ่นน่ะเนาะ ค่ะ
แกง นั่นแกงอ่อมแกงทะเล
ตั้งใจเนาะ มืออาชีพ <laughs> ทำลาย
ไส้ป่ากับน้ำพริกค่ะ
ดังน่ะเหรอ
ไส้ป่ากับน้ำพริกเจ้า
แจ่มจะได้เข้าไป
อ๋อ
พริกป่าอย่างเนี่ย
เจ้าน้ำพริกป่าเจ้า